คือวันนี้ผมจะมาเล่นไอ้นี่เว้ย ชื่อว่า YO และ ผมยังไม่มีตัว จะลงแรงตาแรกเลย ไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่เป็นนะ ผมเล่นเป็นแต่ว่าผมแค่ไม่มีตัว แปลกๆว่ะอันนี้ มา YO อยู่ไหน เล่นมาตั้งแต่ซีซั่น9ปะ YO ยังไม่มีอ่ะ แต่ถ้าให้เล่นจริงๆนี่ผมเล่นมานานแล้วนะ แต่ว่า YO ยังไม่ได้ซื้อเลย อุ้ยรอคนเหมือนรอเขามีใจ เฮ้ย แล้วเราเจออันเลนด้วยอ่ะ เราเคยสบประมาทอันเลนใช่ไหม แล้ว main อันเลนก็ด่าผมเลยเอ้ยอันเลนมันก็โหดนะ ผมแล้วเศร้าเลย โดน main อันเลนด่าเฮ้ยผมเคยเล่น YO ด้วยเหรอ อะไรนะ อันเลนกลาง โอ้เจ้า ไม่เดี๋ยว เราจะเห็นแบบๆนะ ไม่โดนเนาะ ยืนเทรดกับอันนี้ไม่น่าไหวครับผม ยืนเทรดกับเทลไม่น่าไหว เอ้ยเทลก็เอาอยู่นี่ว่ามาดิมาดิ ได้คินอะไรวะตะกี้จะพูดว่าได้ข่าวได้คินเฉย เอาไปหมดเอาไปเรื่องเอาทุกเรื่องให้เป็นทุกเรื่องทุกราวและตีมี่เราจะตายไงตอนนี้อันเลนกลางตึงๆ และเขาไม่ต้องออกกันเว้ยเลยตาเนี้ย เอาไปก่อนจังหวะนี้นกเป็นของเราแล้วเขาไม่มายืนเทรดด้วยเพราะว่าเขาโดนกลัวเราต่อหรือเปล่า เอาไปก่อนเราไม่ต้องรีบครับผม รอตีมี่มาหาเรา โอเคผมตังเราเยอะกว่าฝั่งนู้น70ก็ถือว่าเยอะกว่านะ โดนไป2เสพทวนโดนไปสตันตีมี่ออกมา หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมขอต่อคืนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เข้าสูตรลุมแล้วไม่ใช่สูตรคูณนี่ไงกดไป แล้วก็กดซ้ำเอาดิสตัน2โคตรสวยจังหวะนี้ป้อม
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
ในป้อมนะเฮ้ย ดูด้วยว่าป้อมใครป้อมนี้สักจันนะ เอ้ยเกือบแตกสวยจับมันจับขึงดึงขน หางหล่นแล้วตะเกียขนหางมันหล่นแล้ว ใส่อีกใส่อีก โอ้โหโอ้โหแล้วผมมาทำไม ไปครับผมถือบาซูก้าแล้วไปเลนกลางต่อกลางอะไรนะบน ได้ปะน่ะโตโร่ได้ปะน่ะ ได้ปะน่ะโดนอย่างนั้นโป้งเข้าไปโอ้โหเบาผิวแต่กระดาษและเลนกลางผม
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
แล้วก็ไม่ได้ฆ่าด้วย โคตรโหด ไม่ได้วะ เลน่าก่อนแล้วกัน ขอได้ไหม ขอได้ไหมก็คงบอกว่าไม่ให้ ทำไม ออฟเลนเข้ามาฝั่งผมวะน่ะ เอาไปหนึ่งสเต็ปทวนปุ้ง ปุ้ง ปุ้ง ต่อแล้วต่ออีก เฮ้ย นาน่าอันน่า ฮาน่า ชุบได้ไหม สวยมาก สวยมากเรียบร้อย ผมรู้นะเขาอยู่นั่นน่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเดินมาขนาดนั้นน่ะ เล่น carry อะไรแหลมขนาดนี้ นี่เหล่ามาปะเนี่ยมันแหลมจัง ระวังพุ่มไม้ด้วยพุ่มไม้อยู่ไหนพุ่มไม้กินคนหรือเปล่า ตังเราห่างจากเทลไม่มาก หาตังดีกว่าผม ไม่ไหวไม่ไหวถอยมาถอยมาบวกเยอะเลยหาตังดีกว่า มีติมี่ฟาร์มตังขนาดไหนละ <coughs> เราเล่นห้าวเกินไปต้นเกมไงเขาเลยว่าอยากใช้ ประโยชน์สูงสุดของฮีโร่ บงโดนลัด ชิบหายแล้วขึ้นมาหมดตัวเอ้ยสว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 ยขึ้นไปเคลียร์บนให้ผมหน่อยอันเลนตายน่ะเอ้ยอันเลนอะไรล่ะ ใครชื่ออันเลนแถวนี้เออสวยมาก ตัวไหน เคลียร์ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน ไม่งั้นป้อมจะแตกเอ้ยได้อยู่แล้วเขาไม่ได้แย่นะทิ้งป้อมไว้ก็ไม่ได้แย่เลยล่ะ มีคน warp มา มีคน warp มา เคลียร์หมดเลยวะ เอ้ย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 
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมว่าต้องปล่อยป้อมวะถอยเลยถอยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยป้อมเราเหมือนแตกไปแล้วอะป้อมเราเหมือนแตกไปแล้วอะตอนนั้นอะ โอเคครับผม โอ้โห ไม่น่าไปเลย เรามาเก็บมานาไง โอ้ขอสักตัวก็ไม่ได้ชิบหาย อันเลนอันเลนเดี๋ยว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 
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
เดี๋ยวขอฟ้าได้ไหม ผมต้องกินต้องใช้วะ ผมต้องกินต้องใช้วะขอฟ้าเลย เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อน เคลียร์กลางแป๊บนึง สวยมาก โตโร่มากลาง ผมว่าควรจะไปเคลียร์ล่างก่อนดิ ถอยมาถอยมาถอยมาโอ้ ผมว่าผมกลัวแอลขวางไงไม่รู้อะ แอลขวางมันอันตรายไงไม่รู้ดิ เฮ้ย เฮ้ยตะกี้จะกด skill หนึ่งกด flick เฉยโอ้ ผมละท้อไปตะกี้ เขาเรียกว่า จ่ายเขากลัวหรือเปล่าตะกี้ รอดักเทลก็ได้นะ โอ้โห โอ้โห
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
นั่งฟิกเฉยแม่งเอ้ยฟิกผมไม่มีวะ ตะกี้ผมคิดว่าฉี่เขาจะดักให้ผมนี่โอ้ตานี้ ต้อง late อะ late ให้ผมเกิดด้วยเคลียร์ผมอะยืนให้ผมอะ <coughs> อย่าทิ้งผมอย่าทิ้งผมอย่าทิ้งผม ออกอะไรอะ ก็ออกล้างนี่ ดีหน้าเขาออกอันเนี้ยแล้วเฮ้ยทำไมผมจะตึงทำไมวะ ผมเม้มเฉย รู้สึกเกมตึงที่ไรผมจะเม้มอ่ะก็เป็นเหมือนกันทุกคนปะเพราะว่า เราไม่ได้ entertain อ่ะที่ผม entertain ทุกครั้งเลยนะแต่ว่าเกมตึงผมจะชอบเม้มอ่ะ ผมว่าผมต้องเล่นแทงแล้วเรียบร้อยเลยแหลมเกินแหลมเกินอันนี้แหลมเลย เพราะว่าตีมี่มายืนกับผมอะอย่าไปโซนให้ใครเลยตีมี่เอนโซกับผมอ่ะต้องเดินด้วยกันอ่ะ3คนอ่ะแล้วให้อันเลนกับอ้อยอ่ะเอ้ยอ้อย ทำไมผมชอบเรียกอ้อยวะติดอ้อยเนี่ยแล้วให้เลนฉีอ่ะเขาเล่นเขาแยกดันอ่ะ
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ยโอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีน
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
อเลนเนี่ย คีบจะไม่เข้ามาหน้าป้อมเลยผมต้องปล่อยล่างวะเทลเข้ามา ถอยมาถอยมา ป้อมน้อยแต่ว่าแล้วผมแต่ว่ากันง่ายกว่า มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่าเทล สักนัดหรือเปล่า เพราะว่าเราอ่ะเอ้ยสวยมากสวยมาก สวยมากนั่นแหละติมี่สวยสวยสวยก็สวยก็ละ สวยก็นั่นละ ถอยมาได้ไหมถอยมาถอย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  ได้อยู่ สวยมากจับสวยจับสวย สวยมากสวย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  สวยตีมี่
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
อย่างสวยอย่างโฉดจังหวะนี้มังกรก็ไม่เกิดด้วยเพราะว่า ฉี่ไปด้านกลาง เฮ้ยฉี่ไปด้านล่าง ไม่ได้วะเอาล่าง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  เดินกับผมหน่อยเดินกับผมหน่อย เดินกับผมเลยเดินกับผมเลย เราจะมาคู่กันเคียงข้างกันกงวังตาย เออออกมาก็พูดไม่ทักขึ้นมา ผมว่าถอยวะถอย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  เขา5 ตัว 4 ตัว รอเก็บตัวสำคัญแล้วกัน ต้องรอเบอร์ดาร์ของผมขอแดงเลยแล้วกัน ชิบหายแล้วผมยืนแหลมชิบหายเลยตะกี้ เฮ้ย ยัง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 ถอยมาถอยมา สวยมาก ไม่เป็นไรผมได้อยู่ โอ้แต่แทงเราตายอ่ะแทงเราตุยเลยฟึบซิกแซกเข้ามา เฮ้ยยิงไม่ออกเอ้ย
<laughs> เด็กๆไปน้อง
อุ้ยหูแรงมาก ได้สวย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 เขาหิวแล้วเขาเริ่มหิวผมเขาเริ่มหิวผมเขาไม่ได้กินข้าวมา ขอสักหนึ่งนัดโอ้โหบอกเลยว่าโคตรแรง หน้าสั่นเมื่อกี้หน้าส่ายไปเลยตีเลยตีเลยเดี๋ยวผมดันป้อม ผมดันป้อมหน้าส่ายหน้าส่าย เกือบตุยถอยมา โอ้โหหน้าโยกเข้าไปหนึ่งสเต็ปท้วน ตะกี้ตีป้อมไม่ได้อะโทษเลย ตะกี้ยีหน้าเขายืนอะเขายืนเป็นแบบบอยแบนด์เลยตะกี้ เฮ้ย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  เขาตายน่ะ สวยมากสวยมากเขาหิวแล้วเขาเริ่มหิวแล้ว เขาเริ่มไม่กินข้าวแล้วเอ้ยสวยอย่างมาก จังหวะนี้ ป้อมเขาก็เหมือน เฮ้ยทำไมผมกิ้งอย่างนั้นน่ะไอ้ใช่ตะกี้เขามาปิดผมผมตายน่ะ อุ้ยหนึ่งนัดขอหนึ่งนัด บงไม่โดนถอยวะ ถอยมาถอยมาถอยมาได้เปรียบแล้วถอยได้เปรียบแล้วถอย ถอยเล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 ือดเราไม่พร้อม เลือดเราไม่พร้อมเสื้อ จังหวะนี้ผมคิดว่า ผมต้องสับเคียวไว้ <laughs> สับเคียวสับแข็งไว้จังหวะนี้เฮ้ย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  อะไรเลนกลางผม ขอสักหนึ่งนัดไปฟิกหรือเปล่าฟิกหรือเปล่า ไม่ฟิกก็แค่นั้น แล้วเราควรเอาป้อมวะ สวยมากสวยมาก เอาเจ็บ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  เขาฟิกหรือเปล่า โตโร่เขาแบบ จะปิดผมวะปิดผมแสดงว่าไม่ open มันปิดอยู่ มันไม่ open เออผมสับเขียนทำไมวะ <laughs> นี่เหมือน pro player ไง แต่ว่าเราต้องสับ เกิดแล้วก็แข็งแล้วก็เคียวก็มาอย่างนี้ เรียบร้อยเลยแต่ยังไงแบบ ขอโทษนะคนเสียงดังเมื่อกี้ อย่างน้อย ตานี้เราก็ชนะผมยืนแหลมไปอ่ะผมไม่ค่อยชินกับ carry สักเท่าไหร่